ทุกวันนี้การแข่งขันในตลาดยาสีฟันสูงขึ้นเรื่อยๆ ผู้บริโภคไม่ได้มองหายาสีฟันที่แค่ทำความสะอาดฟัน แต่ยังต้องการผลิตภัณฑ์ที่ให้ประโยชน์มากกว่า เช่น การป้องกันเหงือก ลดอาการเสียวฟัน หรือช่วยให้ฟันขาวขึ้น Colgate เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่สุดในตลาด แต่ก็ยังต้องเผชิญกับคู่แข่งที่น่าสนใจ เช่น Sensodyne ที่เน้นการดูแลฟันแพ้ง่าย ดังนั้นคำถามสำคัญคือ Colgate จะสามารถสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งได้อย่างไร ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์การตลาดเชิงเนื้อหา ที่จะช่วยให้ Colgate โดดเด่นเหนือคู่แข่ง และสามารถเข้าถึงลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกของยาสีฟันแบรนด์ Colgate เป็นกระบวนการที่สำคัญในการประเมินจุดแข็งจุดอ่อนและการปรับกลยุทธ์เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด การวิเคราะห์ SWOT ของ Colgate การวิเคราะห์ปัจจัยภายใน การวิเคราะห์ปัจจัยภายใน 1. จุดแข็ง ความเชื่อมั่นในแบรนด์ Colgate มีความน่าเชื่อถือและเป็นที่รู้จักทั่วโลก เป็นยาสีฟันแบรนด์แรกที่มีประวัติยาวนานกว่า 100 ปี มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เน้นคุณภาพ เช่น การป้องกันเหงือก ฟันขาว และการดูแลช่องปากโดยรวม รวมถึงการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการผลิต มีเครือข่ายการจัดจำหน่ายที่ครอบคลุมทั่วโลก ทำให้สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายและรวดเร็ว 2. จุดอ่อน การพึ่งพาผลิตภัณฑ์เดียวมากเกินไป Colgate อาจพึ่งพายาสีฟันเป็นผลิตภัณฑ์หลักในธุรกิจ ซึ่งอาจทำให้เสี่ยงหากตลาดเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการยอมรับผลิตภัณฑ์อื่นๆมากขึ้น การตลาดที่ไม่เฉพาะเจาะจง แม้ว่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย แต่บางครั้งกลยุทธ์การตลาดอาจไม่ได้เน้นจุดเด่นหรือความแตกต่างชัดเจนในการดึงดูดกลุ่มลูกค้าเฉพาะ การวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก 1. โอกาส การเติบโตของตลาดผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ผู้บริโภคกำลังหันมาสนใจผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติ Colgate สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการนี้ เช่น ยาสีฟันออร์แกนิก การขยายตลาดในประเทศกำลังพัฒนา เช่น เอเชียและแอฟริกาที่ยังมีการเติบโตสูงสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปาก Colgate สามารถขยายตลาดในภูมิภาคเหล่านี้ได้ การเพิ่มการรับรู้เกี่ยวกับสุขภาพช่องปาก ความตระหนักรู้เรื่องสุขภาพช่องปากกำลังเพิ่มขึ้นในหลายประเทศ และผู้บริโภคให้ความสำคัญกับการดูแลฟันและเหงือกเป็นพิเศษ 2. ภัยคุกคาม ตลาดยาสีฟันมีการแข่งขันที่สูงจากแบรนด์อื่นๆ เช่น Sensodyne Oral-B Parodontax รวมถึงแบรนด์ออร์แกนิกที่กำลังได้รับความนิยม ผู้บริโภคในยุคปัจจุบันมักมองหาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ และปลอดภัยจากสารเคมี ซึ่งทำให้ Colgate อาจต้องปรับตัวหากไม่สามารถตอบสนองความต้องการนี้ได้ ราคาของผลิตภัณฑ์ Colgate อาจสูงกว่าบางแบรนด์ในตลาด ซึ่งอาจทำให้แบรนด์เสี่ยงสูญเสียลูกค้าไปยังแบรนด์ที่มีราคาถูกกว่า การวิเคราะห์ปัญหาของยาสีฟัน Colgate 1. ความแตกต่างของแบรนด์ไม่ชัดเจนในตลาดพรีเมียม Colgate มีส่วนแบ่งตลาดสูงในกลุ่มยาสีฟันทั่วไป แต่ในตลาดพรีเมียมยังขาดจุดเด่นที่ชัดเจนเทียบกับคู่แข่ง เช่น Sensodyne เชี่ยวชาญด้านลดอาการเสียวฟัน Parodontax เน้นเรื่องการดูแลเหงือก Dentiste โดดเด่นด้านผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก Colgate มีสินค้าพรีเมียม เช่น Colgate Total Colgate Optic White แต่ไม่ได้เป็น Top of Mind ในกลุ่มลูกค้าพรีเมียม สาเหตุขาดจุดขายที่แตกต่างจากแบรนด์พรีเมียมอื่น แนวทางการแก้ไขพัฒนาไลน์พรีเมียมให้ชัดเจนและทำการตลาดให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาแบรนด์ในตลาดพรีเมียมให้ชัดเจนขึ้น เช่น Colgate Protect เน้นการสื่อสารถึงนวัตกรรม และความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ 2. ภาพลักษณ์เป็นยาสีฟันที่อาจไม่ดึงดูดคนรุ่นใหม่ ปัญหาคือ Colgate ถูกมองว่าเป็นยาสีฟันทั่วไปที่มีขายตามร้านสะดวกซื้อ ทำให้ขาดภาพลักษณ์ที่ดึงดูดใจกลุ่มคนวัยรุ่นและคนรุ่นใหม่ สาเหตุถูกมองว่าเป็นแบรนด์ยาสีฟันทั่วไป แนวทางการแก้ไข รีแบรนด์บางผลิตภัณฑ์ให้ดูสดใหม่และทันสมัย เหมือนที่โคคาโคล่าและเป๊ปซี่ทำ ใช้ Influencer Marketing และ TikTok Campaign เพื่อเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ 3. ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์มากเกินไปจนอาจทำให้ลูกค้าสับสน ปัญหาคือ Colgate มีหลายสูตรมาก เช่น Colgate Total Colgate Optic White Colgate Sensitive ลูกค้าอาจไม่แน่ใจว่าควรเลือกสูตรไหน หรือแต่ละสูตรแตกต่างกันอย่างไร สาเหตุลูกค้าไม่แน่ใจว่าแต่ละสูตรแตกต่างกันอย่างไร แนวทางการแก้ไข ปรับโครงสร้างผลิตภัณฑ์ให้เข้าใจง่ายขึ้น เช่น แบ่งเป็น 3 กลุ่มหลัก ป้องกันฟันผุ ฟันขาว ดูแลเหงือก ออกแบบแพคเกจจิ้งให้เรียบง่ายและชัดเจนขึ้น 4. การแข่งขันรุนแรงจากแบรนด์เฉพาะทางและสินค้าทางเลือกใหม่ ปัญหาคือแบรนด์เฉพาะทางเช่น Sensodyne Parodontax และ Dentiste เข้ามาแย่งตลาด ตลาดยาสีฟันออร์แกนิกและฟลูออไรด์เติบโตขึ้น ขณะที่ Colgate ยังไม่มีสินค้าที่เด่นชัดในกลุ่มนี้ สาเหตุคือ Sensodyne Parodontax Dentiste ครองตลาดเฉพาะทาง แนวทางการแก้ไขขยายไลน์สินค้าที่ยั่งยืนและออร์แกนิก เช่น Colgate Natural หรือ Colgate Zero Fluoride ทำให้ตลาดชัดเจนว่า Colgate ใส่ใจสุขภาพช่องปากในทุกมิติ การแข่งขันในตลาดยาสีฟันมีความเข้มข้นสูง โดยเฉพาะในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เน้นดูแลอาการเสียวฟัน ซึ่ง Colgate ต้องแข่งขันโดยตรงกับ Sensodyne แบรนด์ที่ครองในตลาดกลุ่มนี้มานาน จุดแข็งของ Sensodyne เมื่อเทียบกับ Colgate Brand Positioning ที่ชัดเจน Sensodyne ถูกวางตำแหน่งให้เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาเสียวฟัน เทคโนโลยีและส่วนผสมเฉพาะที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ Sensodyne ใช้สารสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการลดอาการเสียวฟัน เช่น โพแทสเซียมไนเตรตช่วยลดความไวของเส้นประสาทฟัน ได้รับการแนะนำจากทันตแพทย์มากที่สุดในโลก งานวิจัย GSK เจ้าของแบรนด์ Sensodyne ระบุว่า Sensodyne เป็นแบรนด์ที่ทันตแพทย์แนะนำมากที่สุดสำหรับผู้ที่มีปัญหาเสียวฟัน ทำให้ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ จุดอ่อนของ Sensodyne เมื่อเทียบกับ Colgate ราคาแพงกว่า Colgate Sensodyne เป็นแบรนด์ที่เน้น premium positioning ทำให้มีราคาสูงกว่ายาสีฟันทั่วไป ผลิตภัณฑ์มีความหลากหลายน้อยกว่า Colgate Sensodyne โฟกัสในเฉพาะเรื่องลดอาการเสียวฟัน แต่ Colgate มีลายผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายกว่า เช่น whitening สมุนไพรควบคุมกลิ่นปาก Colgate สามารถใช้กลยุทธ์ cross selling เช่นออกผลิตภัณฑ์ลดอาการเสียวฟันบวก whitening หรือลดอาการเสียวฟันบวกลดคราบชากาแฟ โอกาสของ Colgate ในการแข่งขันกับ Sensodyne พัฒนาลายยาสีฟันลดอาการเสียวฟันที่สามารถแข่งขันได้ เพิ่มเทคโนโลยีใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า Sensodyne พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น ออกผลิตภัณฑ์ Colgate Sensitive White Plus ที่ลดอาการเสียวฟันและช่วยทำให้ฟันขาวขึ้นไปพร้อมกัน ออกไลน์ Colgate Sensitive Organic ที่เน้นส่วนผสมจากธรรมชาติเพื่อแข่งขันในตลาด Green Consumer วิเคราะห์ส่วนผสมทางการตลาด 4PS ของ Colgate 1. Product หรือสินค้า Colgate มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคในแต่ละกลุ่ม เช่น ยาสีฟันสูตรเฉพาะ Colgate Total ป้องกันปัญหาช่องปากแบบครบวงจร Colgate Sensitive Pro Real Life ลดอาการเสียวฟัน Colgate Optic White เน้นฟันขาว แปรงสีฟันและน้ำยาบ้วนปากที่ช่วยเสริมสร้างการดูแลช่องปาก การพัฒนาสินค้าตามเทรนด์สุขภาพ เช่นสูตรไร้ฟลูออไรด์หรือสูตรจากธรรมชาติ กลยุทธ์ที่ใช้ใช้ Product Differentiation แยกสินค้าสำหรับแต่ละความต้องการของลูกค้า พัฒนาสูตรใหม่เพื่อตอบสนองกลุ่มสุขภาพ เช่น ยาสีฟันสมุนไพรหรือสูตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีการออกผลิตภัณฑ์ร่วมกับทันตแพทย์และวิจัยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ 2. Price หรือราคา Colgate ใช้กลยุทธ์ราคาหลากหลาย เพื่อเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย ตลาด mass มีราคากลางถึงต่ำ ราคาที่เข้าถึงง่าย ตลาดพรีเมียมมีสินค้าราคาสูงกว่า เช่น Colgate Optic White Colgate Sensitive Pro Real Life กลยุทธ์ที่ใช้ ตั้งราคาตามคุณค่าที่ลูกค้าได้รับ เช่น สูตรลดอาการเสียวฟันที่มีนวัตกรรมเฉพาะ โปรโมชั่นซื้อยาสีฟันคู่กับแปรงสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากในราคาพิเศษ แข่งขันกับแบรนด์อย่าง Sensodyne โดยมีตัวเลือกที่ราคาเข้าถึงง่ายกว่า 3. Place ช่องทางการจัดจำหน่าย Colgate มีเครือข่ายการจัดจำหน่ายที่กว้างขวาง เข้าถึงลูกค้าทุกระดับ จำหน่ายในร้านค้าปลีกแบบดั้งเดิม เช่นร้านขายของชำ จำหน่ายใน Modern Trade เช่น 7-Eleven Lotus หรือ Big C ขยายสู่อีคอมเมิร์ซผ่าน Shopee Lazada และแพลตฟอร์มออนไลน์อื่น ๆ กลยุทธ์ที่ใช้กระจายสินค้าไปทุกช่องทางให้เข้าถึงได้ พัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ของแบรนด์เองเพื่อลดการพึ่งพาตัวกลาง ร่วมมือกับร้านค้าปลีกและออนไลน์แพลตฟอร์มใหญ่ ๆ เพื่อทำโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้า 4. โปรโมชั่นหรือการส่งเสริมการขาย Colgate ใช้กลยุทธ์การสื่อสารทางการตลาดหลายรูปแบบ การโฆษณาทางทีวีและโซเชียลมีเดีย ใช้อินฟลูเอนเซอร์และทันตแพทย์สร้างความน่าเชื่อถือ การให้สินค้าตัวอย่าง แจกตัวอย่างฟรีในร้านขายยาและคลินิกทันตกรรม การทำโปรโมชั่นลดราคา เช่นซื้อ 2 แถม 1 คูปองส่วนลดบนอีคอมเมิร์ซ กลยุทธ์ที่ใช้ Influencer Marketing ดึงคนดังและผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมมาแนะนำผลิตภัณฑ์ โปรโมชั่นแคมเปญใช้โปรโมชั่นลดราคาในช่วงเทศกาลเพื่อเพิ่มยอดขาย กลยุทธ์ทางการตลาดดิจิทัลเชิงเนื้อหา 1. ให้ความรู้ด้านสุขภาพช่องปากแบบครบวงจร นำเสนอเนื้อหาที่ครอบคลุมทั้งการป้องกันและการรักษา เช่นการป้องกันฟันผุ ฟันเหลือง เหงือกอักเสบ และกลิ่นปาก เพื่อสร้างการรับรู้ว่า Colgate ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะจุด แต่ดูแลสุขภาพช่องปากแบบรอบด้าน วิธีการดำเนินการ สร้างบทความวิจัยที่อ้างอิงข้อมูลวิทยาศาสตร์ ผลิตวิดีโออธิบายการทำงานของผลิตภัณฑ์ เชิญทันตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ ความสำเร็จของกลยุทธ์เพิ่มความน่าเชื่อถือให้แบรนด์ ลูกค้าเห็นประโยชน์ที่ชัดเจนของผลิตภัณฑ์ กระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจซื้อจากข้อมูลที่เชื่อถือได้ 2. คอนเทนต์ที่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้า กลยุทธ์พัฒนาเนื้อหาที่ตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้บริโภคทุกช่วงวัย เช่น การดูแลช่องปากของเด็ก วัยรุ่น หรือผู้สูงอายุผ่านแพลตฟอร์มที่พวกเขาใช้ในชีวิตประจำวัน วิธีการดำเนินการ สร้างคอนเทนต์บน TikTok และ Instagram ในรูปแบบวิดีโอสั้นๆ เช่น เคล็ดลับดูแลฟันขาวใน 5 นาที วิธีดูแลฟันหลังดื่มกาแฟ ใช้แฮชแท็กเพื่อเพิ่มการเข้าถึง เช่น Colgate Smile ความสำเร็จของกลยุทธ์ทำให้แบรนด์เข้าใกล้ผู้บริโภคมากขึ้น กระตุ้นให้เกิด engagement เช่น การกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพิ่มโอกาสที่ลูกค้าจะจดจำแบรนด์และเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ 3. สร้างความแตกต่างด้วย CSR และความรับผิดชอบต่อสังคม กลยุทธ์ที่ใช้ ใช้กิจกรรม CSR เป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ที่ดี เช่น บริการทันตกรรมฟรีสำหรับผู้ที่ขาดแคลน และการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วิธีดำเนินการจากโครงการแจกผลิตภัณฑ์ให้โรงเรียนหรือชุมชนที่ขาดแคลน ใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตแปรงสีฟัน และโปรโมทแนวคิดนี้ผ่านแคมเปญออนไลน์ จัดกิจกรรมระดมทุนเพื่อสนับสนุนโครงการสุขภาพช่องปาก ความสำเร็จของกลยุทธ์ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีและความเชื่อมั่นต่อแบรนด์ ลูกค้ารู้สึกดีและอยากสนับสนุนแบรนด์ที่ใส่ใจสังคม Colgate ไม่ใช่แค่ยาสีฟัน แต่เป็นแบรนด์ที่ให้ความรู้ ดูแลสุขภาพช่องปากครบวงจร และใส่ใจสังคม แตกต่างจากคู่แข่งด้วยกลยุทธ์การตลาดเชิงเนื้อหา ที่ช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือ เพิ่มการมีส่วนร่วม และการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้า